สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
Mazda 2ราคาหลักหมื่นนะคะ ราคาแบบนี้มีกันไม่บ่อยนะคะ ท่านใดสนใจกำลังมองหาซื้อ Mazda 2 ไปใช้กันอยู่ค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ตัวท็อปด้วย รถปี 2013 ค่ะ 4 ประตูนะคะ ติดฟิล์มแล้วตลอดทั้งคันค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี ขับขี่ดีวิ่งสบายใช้งานได้ปกติ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ สามารถขับขี่ใช้งานกันได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มเติมค่ะทุกท่าน พร้อมขับกลับได้เลยค่ะเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ภายในก็สวยสะอาดคอนโซลสวยไม่มีรอยแตกค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติทั้ง 4 บานเช่นกัน เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาคันนี้เพียง 95,000 บาทเท่านั้นค่ะ โทรคุยติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันโดยตรง นัดหมายเข้าชมรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ